ได้ยินลูกคุยกับบางสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็นทุกคืน และเมื่อรู้ความจริงว่ามันคืออะไร ก็ถึงกับต้องรีบย้ายบ้านหนีวิลเลียมเป็นเด็ก5 ขวบที่ชอบซูเปอร์แมนมาก ในวันเกิด6 ขวบเพื่อนบ้านเลยซื้อหุ่นซูเปอร์แมนให้ แต่ไม่นานหลังจากวันเกิด วิลเลียมมีอาการพูดน้อยลง และเอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ในตอนกลางคืนพวกเขาได้ยินลูกชายคุยกับบางสิ่ง แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เห็นใคร สักพักของในบ้านก็เริ่มหาย เมื่อตำรวจมาตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยขโมย ฟังมาถึงจุดนี้คนที่มี skill นักสืบสูงๆ คงคอมเมนต์ตอบได้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร แต่พ่อแม่ของน้องวิลเลียมเดาไม่ออกค่ะ พวกเขาตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด พวกเขาเห็นลูกชายคุยกับหุ่น เดินตรงไปหยิบของมีค่า แล้วนำออกมาวางหน้าบ้าน ปรากฏว่าหุ่นซูเปอร์แมนที่เพื่อนบ้านซื้อให้ มีเครื่องดักฟังและไมค์ติดอยู่ เพื่อนบ้านได้หลอกลูกชายว่าหุ่นซูเปอร์แมนตัวนี้มีชีวิต และให้ลูกชายนำของมีค่าไปวางหน้าบ้าน จากนั้นเขาก็แอบมาเก็บมันในตอนเช้า